ว่ากันว่าห้องแนะแนวของโรงเรียนแห่งนี้นั้น เป็นสถานที่ที่สามารถแก้ไขได้ทุกปัญหา ตั้งแต่เรื่องเรียน เรื่องความรัก ไปจนถึงเรื่องต่างๆที่สุดจะคาดเดาได้ ห้องแนะแนว นี่มันห้องแนะแนวไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนซ่องโจรไปแล้วล่ะ แนะแนวของที่นี่ไม่จำกัดรูปแบบเฟ้ย จะฮาจะเครียดหรือจะซึ้งมันก็ต้องมีให้หมดเว้ย เออ เอาเข้าไป เฮ้อยิง แนะแนวฉบับซ่า แก้ปัญหาวัยใส เออ ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วเหนื่อยเป็นบ้าเลย
อ่ะเออ คือว่า ผมขอปรึกษาหน่อยได้ไหมครับ
เสียงมันเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้แน่นอนเข้ามาเลยนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ห้องแนะแนวนะไอ้น้อง มีอะไรให้พวกเราช่วยงั้นเหรอ ฮะ
อ่ะเออ คือว่า แบบว่าผมอยากรู้ว่า ถ้าผมอยากเท่ในสายตาสาวที่ชอบ ผมจะทำยังไงอะครับ แบบว่าอยากหล่อเท่อะ
มันก็พอมีวิธีอยู่นะ แบบว่าก่อนอื่นนายก็ต้องทำให้เธอสนใจนายไงล่ะ เธอจะได้จำนายได้ ลองเอาปืนของเล่นนั้นไปยิงเธอดูมะ แบบว่ายิงแล้วบอกว่าหยอกเล่นอะไรเงี้ย เท่ด้วย มึงปัญญาอ่อนหรือไงวะ
เชี่ยนี่
อย่าเอาวิธีบ้าๆไปแนะนำคนอื่นมั่วซั่วสิเฮ้ย หนุ่มน้อยเอ๋ย วิธีที่จะดูเท่ในสายตาสาวที่ชอบงั้นเหรอ แต่อาจจะต้องมีการอัปเกรดกันสักเล็กน้อยนะ เชื่อมือพวกเราได้เลย ภารกิจเปลี่ยนหนุ่มเนิร์ดให้ดูเท่ ขั้นแรกก็ต้องอัปเกรดรูปลักษณ์ภายนอกกันสักหน่อย เอาละมาเริ่มกันเลย เริ่มจากถอดแว่นทำผมให้ดูดีขึ้น เอาเสื้อออกนอกนิดหน่อยจะได้ดูเถื่อนๆ สาวชอบคนเถื่อนๆนะนะ แล้วก็แต่งหน้าให้มันดูหล่อๆสักนิด แล้วก็แอคอีกหน่อย สาวชอบชัวร์ เยี่ยม
อ่ะเออ ไง
ว่าไง
ดูแล้วน่าจะไปได้สวยเลยนะ พยายามเข้าไอ้น้อง อีกหนึ่งชีวิตที่ก้าวข้ามออกจาก safe zone นี่แหละคือชีวิตวัยรุ่นแหมการแนะนำของพวกเรานี่มันโคตรเจ๋งเลยว่ะพี่ ถ้ามันไปได้สวยแบบนั้นก็คงดีนะ
ช่วยด้วยครับ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ทำยังไงฮะ หลังโดนสาวที่ชอบปฏิเสธนะ
ก่อนอื่นเลยขอตบปากบางทีได้ไหมเสียงมันเฮียอะไรวะเนี่ย เอานะ ปลาในบ่อไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไอ้หนุ่มไอ้ตายก็หาใหม่ได้
แต่ผมอยากได้ปลาตัวนี้อะครับครู
ก็เขาไม่ชอบมึงอะไอเด็กเหี้ย แนะแนวฉบับซ่า แก้ปัญหาวัยใส อย่าซีเลง